ฝรั่งมาเมืองไทยงงตลอด ฟุตบาทเป็นลานลาบ แล้วคนจะเดินที่ไหน ก็เดินที่ถนนไง แล้วรถจะวิ่งที่ไหนก็วิ่งที่ถนนไงแล้วเป็นยังไงได้ เซลไปกันละจ้า เมืองไทยนี่เนาะเป็นที่รักจริงๆคนไทยที่อยู่เมืองนอกถามตลอดเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะเป็นห่วงค่ะเอาเป็นห่วงโยมก็กลับไปอยู่เมืองไทยสิไม่เอาค่ะ สงบดีโยมรักแล้วก็สามัคคีกันดีวัดได้จากอะไรคะดูทีวีช่องเดียวกัน ตอนแรกก็แยกกันดูอ่ะ3 3 SD 3 HD 3 Family เอา3อย่างเดียวแล้วกันช่องอื่นไม่พูดถึง มีช่องอื่นด้วยแล้วกันท่านประมาณ480ช่องถ้ามีจานดำจานแดงจานเหลืองครบแยกๆกันดูนะจู่ๆหลัง6 โมงเย็นพรึบหายเลย ขอคืนความสุขเพื่อเธอประชาชน ฟังจนจะร้องได้อยู่แล้ว นี่เป็นพระนะพูดเอาแล้วเนี่ยขอคืนความสุขให้เธอประชาชน นิมนต์พระไม่เป็นจำไว้นะขี้อยู่คู่หนีงานมงคลงานอยู่จำนวนขี้งานแต่งงานบวชจำนวน5 7 9คู่หนีหนีจากโลกนี้ไปแล้ว4 8 หรือ10ท่านลูกสาวแต่งงาน5รูปและกันพระบ้านนอกหายาก 40,000 กว่าวัดวัดร้างซะเยอะเลยทุกคนทุกท่าน เตรียมต้อนรับพระพระกำลังจะมากำลังจะนมัสการเอ้าทำไมมา4รูปนะครับมหาสมปองให้ผมท่องขี้อยู่คู่นี้นี่งานมงคลต้องจำนวนขี้5รูปขึ้นไปนี่มา4รูปเป็นจำนวนคู่ไม่เป็นมงคลตอนแรกก็มา5รูปนะโยมพอดีมีคำสั่งคสช. ห้ามมั่วสุมอะไร5คน5คนอะไรนะ <coughs> เจ้าวาดเลยเสียสละกลับไปก่อน <laughs> ท่านฝากให้นับพระพุทธรูปเพิ่มกันแล้วกัน คนไทยฉลาดฉลาดถ้าจริงจะถึงเวลาเป็นมงคลแล้วพระขาด1รูปทำยังไงนับพระพุทธรูปเพิ่มสิ4 5ครบเลย8 9ครบพอดีน้ำผุดขึ้นมากลางบ้านของฝรั่งเขาทุบทิ้งเลยนะไม่ได้มาตรฐานอยู่ไปอันตรายน้ำผุดกลางบ้านคนไทย พญานาค แสดงปาฏิหาริย์โอ้โหจุดธูปจุดเทียนท่านมันมีดินอย่างนี้เด็กจะเลื่อนลงไปต้องฉาบปูนเลยต้องปิดไปเลยมันอันตรายเมืองไทยเราเอาแป้งโรยท่าน เกล็ดพญานาค ไปโรงพยาบาลมารักษาไม่หายเลยโอ้โหไม่รู้เป็นอะไรดื่มไปเลยดื่มเข้าไป มันจะผ่านชักโครกอะไรก็ช่างมัน รู้แต่ว่ามันผุดมากลางบ้านก็แล้วกันเป็นมงคลแน่นอนดื่มเข้าไปท่านหายซะงั้น มันอยู่ที่จิตใจคนจริงๆนะ positive thinking นี่สำคัญมากทุกคนทุกท่านฉะนั้น ความสำเร็จอันดับแรกรักษาชีวิตเราไว้ก่อนเลยท่านอันดับแรกเลยจะรักษาชีวิตเราได้ต้องร่าเริงแจ่มใสมีความสุขความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่มีปัญหาความสุขอยู่ที่ว่าเรามีปัญหาแต่เราจัดการกับปัญหานั้นๆได้ปัญหาอะไรบ้างบางคนมีปัญหากับโซเชียลเน็ตเวิร์ก บอกรักสามีบอกรักอะไรกัน Socialcam รักผัวนะ อาตมาเคยดูแล้วก็น่ารักดีเขาบอกรักกัน ต้นฉบับไม่น่ากลัวน่ากลัวคือพวกเลียนแบบ เฟสเฟ่เฟสเฟ่อะไรเนี่ยน่ากลัวมากเลย ของเขาเนี่ยกำลังน่ารักพอดีพอดีทุกคนทุกท่านอย่ามีปัญหากับเทคโนโลยีท่านเพราะว่าเทคโนโลยีเขาไม่หยุดหรอกท่านเขาจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราควรจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกคนทุกท่านเช่น ช่วงนี้มีอะไรนะ มีลงมีไลน์นะมีลงมีไลน์เนี่ยอาตมาเคยพูดออกรายการเราเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่วันนี้จะพูดแบบชัดเจนมากๆเลย ถามก่อนแล้วกันมันต้องมี pre-test post-test ใครยังมีโทรศัพท์ที่ยังเล่นไลน์ไม่ได้ยกมือขึ้นโยม ไปหาซื้อโยมไปหาซื้อเลย อย่าไปเอายี่ห้อแพงของถูกๆก็มีเยอะแยะตกรุ่นเนี่ยโอ้โหประหยัดไปเป็นหมื่นก็ยังมีเลยท่านอ่ะถามเลยแล้วกันสัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์สังคมมีอยู่3ชนิดด้วยกัน แหมช่วงนี้ใช้นิ้วลำบากมากเลย เอาเฉลยเลยแล้วกันหน้าตา clean and clear มากม้าลายยุงลายแล้วก็หอยลาย ทำไมเป็นสัตว์สังคมก็มันลาย ไม่เข้าใจปูพื้นฐานซ้ำอีกครั้ง เกี่ยวกับธรรมะยังไงลายเนี่ยซ้ายอีโมจิขวาอีโมติคอนตรงกลางสติ๊กเกอร์เจอกันอย่าไปทักกันเสียเวลาเก็บเสียงเอาไว้นะท่านนะเขามีสติ๊กเกอร์การจะมีสติ๊กเกอร์ได้ต้องเป็นบุคคลหรือองค์กรที่น่าเชื่อถือมีเงิน5 ล้านขึ้นไปไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะอาตมาได้ข้อมูลมาประมาณนี้ท่านเจอกันส่งเลยหวัดดีจ้ามาช้ามาสายรถติดหมอกน้ำตาไหลโค้งๆขอความเห็นใจบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็ฟินอ่ะฟินอ่ะบรรยากาศไม่ดีก็เซ็งอ่ะเซ็งอ่ะ ส่งข้อความไปก็ไม่เห็นด้วยก็เงิบเงิบทุกอย่างลงตัวกับเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์อะเครอะเครตกใจก็อุตตะอุตตะ สมัยก่อนแม่ล่วงคุณพระช่วยตาเถนสมัยนี้อุตตะอายะโอเมก้าใกล้เคียงหน่อยก็คุณพระคุณพระขี้เกียจดูแลลูกส่งให้ลูกดูแลแต่เองนะทำผิดต่อไปเขาก็โทษ นั่งกำลังหมดกำลังใจอยู่ท่านเขาจะส่งข้อความให้เราตึงตึง ท้อเป็นแค่ชื่อผลไม้ไม่ได้มีความหมายใดๆสำหรับผู้ที่มีความพยายามคนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้ โทมัสเอวาเอดิสันผลิตหลอดไฟให้เราใช้ ต้องใช้การทดสอบเป็นพันเป็นหมื่นครั้งเอดิสันไม่เคยพูดว่าล้มเหลวเอดิสันไม่เคยพูดว่ายอมแพ้เพราะเอดิสันพูดไทยไม่ได้
ความรักเกิดจากคนสองคนท่านแต่การเลิกกันเกิดจากคนสองใจ เอาเงียบ ผ่าตัดหัวใจไม่ต้องใช้ยาชาเพียงแค่เธอบอกลาก็ชาไปทั้งหัวใจ ไม่ต้องชื่นชมอาตมาอ่านมาจากไลน์เท่านั้นเลย ตั้งแต่มีไลน์นี่มีอะไรให้พูดเยอะมากเลยท่านก็ขอให้รักกันเกลียดตอนต้นเกลียดตอนกลางเกลียดนะเกลียดนะเกลียดละตีนะไม่ใช่เกลียดนะเกลียดตอนต้นเกลียดตอนกลางแล้วก็เกลียดตอนปลายสำคัญมากอาจารย์เชนหัวใจอาตมานี่อาจารย์เชนที่10ตันจตุพลชมพูนิดพูดง่ายๆตอนที่เรารักกันใหม่ๆเนี่ยต้องเสมอต้นเสมอปลายคือไหมนึกออกไหมตอนเป็นแฟนกันรักกันใหม่ๆนั่งทานข้าวกัน มองอะไรอ่ะนี่คิดอะไรอยู่นี่ก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละป้าลามกแน่แสดงว่าคิดลามก <laughs> พอแต่งงานกันไป5 ปีมีลูก3 คน คิดอะไรอยู่ ก็คิดเหมือนแกนั่นแหละอ๋อนี่แกคิดจะฆ่าฉันเหรอ นี่วางแผนฆ่ากันอยู่แล้วเนี่ยเป็นแฟนกันอะไรเนี่ยฝนตกแป๊บเดียวหยุดเนี่ยเขาเรียกฝนอะไรเนี่ยเขาเรียกฝนไล่ช้างไงฝนตกแป๊บช้างมันตกใจวิ่งหนีเข้าป่านะฝนตกไงมันเปียกมันเปียกนานๆไปแต่งงานกัน5 ปีมีลูก3 คน <laughs> ฝนตกแป๊บเดียวหยุดเขาเรียกอะไร ฝนไล่ควายมั้ง <laughs> ฝนไล่ควายอ๋อเหรอทำไมไล่แล้วเธอไม่ยอมไปนี่มีด่ามีว่ากันอีกอย่างนี้เป็นต้นตับอะไรเนี่ยก็นี่ร้านไหนล่ะร้านข้าวมันไก่ก็ตับไก่ไงดูคนรักกันตับไก่คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่งงานกันไป4 ปีมีลูก2 คน นี่ตับอะไรตับควายมั้ง <laughs> ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายแล้วมันก็มีปัญหากันฉันต้องให้เกียรติกันตอนต้นตอนกลางตอนปลายให้เสมอภาคกันหรือถ้าทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าศีลเสมอกันปัญญาเสมอกันศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันเนี่ยที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยถ้าโอ้โหคนหนึ่งทั้งไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติแต่คนหนึ่งทั้งโหดร้ายทั้งขี้รักโอ้ขี้รักภาษาอีสานเหลือเกินทั้งคนชอบลักชอบขโมยโหตะก้องฮา ทั้งเจ้าชงเจ้าชู้ทั้งหยาบคายทั้งดื่มทุกวี่ทุกวันมันจะรอดเลอมันจะรอดเลอมันไม่รอดหรอกนะท่านต้องมีศีลเสมอกันศรัทธาเสมอกันแล้วก็ปัญญาก็ต้องเสมอกันคนหนึ่งจะพาไปทำบุญทำกุศลทำความดีเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองแก่สังคมคนหนึ่งเห็นแก่ตัวไม่เอาอะไรสักอย่างเลยโอ้มันก็อาจจะแล้วกันนะเผื่อบางคนว่าจะรอดแต่ส่วนมากอาจจะไม่รอดส่วนมากกว่าทุกคนทุกท่านอ้าวข้อต่อไปเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว ไม่ พูดปดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อโอ้โหทุกวันนี้เขาไม่ด่าด้วยปากนะเขาด่ากันทาง นักเลงคีย์บอร์ด ด่ากันว่ากันใน Facebook ใน LINE ในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรต่างๆมากมายท่านโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยท่านนะอย่าไปด่าอย่าไปว่ากันเลยท่านคนใช้เดินไม่ดูตาม้าตาเรือชนแก้วตกแตกเนี่ยแต่มาไปต่างประเทศมานะนี่สวิตเซอร์แลนด์ไม่รู้จะซื้ออะไรมาฝากยายตาลดีแม่อาตมานั่นแหละยายตาล เบาหวานด้วยเขาก็มีแต่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตถูกกันที่ไหนล่ะช็อกโกแลตกับเบาหวาน สุดท้ายไปได้แก้วสวิตเซอร์แลนด์มาโอ้โห800 บาทไทยอ่ะ แพงมากแต่ก็ต้องซื้อเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรเป็นสัญลักษณ์ดีนั่งรอขึ้นเครื่องก็เลยดูก้นแก้วเพลินๆ Made in Thailand โอ้โห มองซ้ายมองขวาเลยอาตมา กลัวคนอื่นจะรู้ <coughs> คุยกับแก้วไงคุยกับแก้วด้วย เราจะพานายกลับบ้านนะ นายผลิตที่อะไรบางนาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราพานายกลับบางนานะโอ้โห800อ่ะโอ้โหมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ ต้องชอบมากๆอย่าไปว่าใครโง่กระเป๋าเป็นล้านซื้อได้ไงคนมันชอบรถเป็นล้านพระเช่าองค์ละ10 ล้าน คนชอบเราจะไปว่าเขาโง่เลยคนเราเวลาชอบอะไรแล้วมัน นะ พี่ก็โง่แหละแต่ว่า <laughs> ไม่อยากโง่ไงไม่อยากโง่น่าไม่เป็นไร
ทำงานไปเรื่อยๆเริ่มเปลี่ยนความคิด เป็นการที่มีคนเชื่อเรื่องผี ก็ดีเหมือนกันนะ นั่นหมายความว่าตัวนกเองก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะเกิดมาเดินทางทุกหนแห่งใครโดนผีอำเจออะไรมีผีแม่ไม้อะไรไม่เคยเจออะไรแม้แต่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นณวันนี้ถามว่าเชื่อเรื่องผีไหมก็ยังไม่เชื่อแต่ความคิดได้เปลี่ยนไปแล้วโดยมีความคิดว่า มีคนเชื่อเรื่องผีก็ดีนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า เรามีผีป่าเอาไว้ให้เกรงขาม เจอต้นไม้10 คนโอบไม่กล้าตัดจะต้องมีรุกขเทวดา จะไปใกล้เข้าสู่ฤดูกาล ผลิต ก่อนที่จะทำเหมืองฝายขุดลอกต้องมีการไปไหว้ผีฝายก่อนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้วยหนองคลองบึงเพื่อที่ให้เรามีน้ำที่จะดูแลในชุมชนและปลูกข้าวให้อุดมสมบูรณ์ต่อไป ปีไหนข้าวท้องเริ่มเก็บเกี่ยวฟักทองถั่วงาในพืชไร่ในชุมชนมีพิธีบวงสรวงเพื่อขอบคุณอำนาจเหนือธรรมชาติที่ดลบันดาลให้การเกษตรประสบความบริบูรณ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ตัวเรียนเองนักวิทยาศาสตร์น้อยเรียนรู้ว่าการที่มีคนเชื่อเรื่องผีก็ดีนะ นั่นหมายความว่ามันมีการคล้ามระย่อต่ออำนาจของธรรมชาติ แต่แน่นอนที่สุดถ้าคนเคยเรียนเกี่ยวกับมนุษยวิทยามาก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของอำนาจเหนือธรรมชาติตามความเชื่อของผู้คนใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างหน่อยไหมล่ะ เอาเป็นฐานความคิดของรายการแล้วก็ฐานความคิดของตัวเองเลยนะ คนเราเกิดมา เราต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติตั้งแต่เกิด แวแรกก็ต้องมีลมหายใจ เราดื่มน้ำเราใช้ทรัพยากรป่าไม้เรามีอากาศมีลมมีบ้านมีปัจจัยสี่ทั้งหมด เพราะเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติ แต่หากเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่มีการจัดการเกิดกลียุคแย่งชิงแน่นอนดังนั้นความซับซ้อนของมนุษย์ยุคแรกสมัยก่อนเก่าซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นศาสนาดั้งเดิมก็ได้ถ้าไม่อยากจะเรียกว่าศาสนาผีเพราะสุดจะทนสำหรับคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์บางคนศาสนาดั้งเดิมคือการเชื่อและเคารพต่อธรรมชาติซึ่งดลบันดาลให้ฟ้าผ่าราหูอมจันทร์น้ำท่วมแผ่นดินไหว ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไม่มีเพราะฉะนั้นความเชื่อที่เกิดจากการเคารพต่อธรรมชาติด้วยความไม่รู้เนี่ยมันทำให้เกิดประเพณีพิธีกรรมและการคล้ามเกรงต่อสภาพแวดล้อมเนาะ ถึงบอกว่า มีคนเชื่อเรื่องผีก็ดีนะนี่แหละ นะคะในที่สุดมันกลายมาเป็นอะไรมันถูกสะสมความรู้ ความรู้ในที่นี้อย่างเช่นพื้นที่ลาดชันบางพื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าเขาไม่ควรตัดต้นไม้นะ เพราะอะไรคะถ้าตัดปุ๊บอาจจะมีดินถล่มได้มีเหตุการณ์อุบัติภัยทางธรรมชาติที่เราไม่เข้าใจหมายถึงมนุษย์สมัยก่อนเขาก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้มีผีป่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นป่าที่ควรเคารพเพราะฉะนั้นอย่าตัดพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองบางแห่งที่เป็นห้วย บริเวณที่เป็นบึงน้ำใหญ่ที่ใสสะอาดอย่าไปยุ่งเกี่ยวให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปแอบดู มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาอย่างดีมากเลยทำไมไปรบกวนมากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บางบ่ออยู่จุดสูงสุดของชุมชนบนภูเขา อย่าไปยุ่ง ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่มีพิธีกรรมเพราะอะไรรู้ไหมคะมันเป็นแหล่งน้ำสำหรับดื่มที่ดีที่สุดในชุมชนเพราะฉะนั้นใครไปเที่ยวไปยุ่งเกี่ยวเกิดมีโรคระบาดมีปัญหาต่างๆเรานี่แหละจะไม่มีที่พึ่งพา